สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นัดจะพาทุกคนมาดู Raptor โฉมใหม่นะคะ เจ้า Next Gen นะคะ ซึ่งหน้าตาของมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เปลี่ยนไปจากโฉมเก่ามากๆนะคะ และก็รวมถึงฟังก์ชันอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวรุ่นเก่าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่สามารถอธิบายหมดใน ห้า นาที สาม นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาดูกันว่าภายนอกเนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบสวยขึ้นนะคะ ดูดีขึ้นหรือว่าเปลี่ยนโฉมไปนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ จากเริ่มแรกนะคะ ตัวไฟของเรานะคะ เปลี่ยนเป็นไฟ C lamp นะคะ แล้วก็เป็นโลโก้ FORD ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้คือสายพันธุ์อเมริกันแบบเต็มตัวจริงๆนะคะ โดยที่แบบเห็นหน้าปุ๊บก็คือรู้เลยว่าสายพันธุ์อเมริกันนะคะ ไม่ใช่แบบหน้าไทยๆอะไรอย่างนี้เนาะ ดูสันจมูกดูอะไรก็คือรู้เลย <laughs> นะคะ แล้วก็รวมถึงไฟ matrix ตัวนี้นะคะ เป็นไฟ matrix ด้วยนะคะ ก็คือเลี้ยวตามวงเลี้ยวด้วยนะคะอ่าสวยงามไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะคะ รวมถึงตัวเนี้ยไฟที่เป็น matrix เนี่ยที่บอกเนี่ยก็คือเป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ ให้ความสว่างไสวชัดเจนมากขึ้นนะคะ คิ้วล้อดูคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อของเรานะคะ ก็มีมิติขึ้นมาอีกนิดนึงจากตัวโฉมเก่านะคะ พูดถึงถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้คือตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ที่แบบว่าทำให้เรารู้ว่า Raptor มันเปลี่ยนไปเนี่ย ก็คือเครื่องยนต์นะคะ เปลี่ยนจาก bi-turbo สองจุดศูนย์ นะคะ เป็น สามจุดศูนย์ วี นะคะ สิบ speed นะคะ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า คิดดูว่ามันเกือบ สี่ร้อย แรงม้าเนี่ยมันต้องเยอะขนาดไหนนะคะ แล้วเอฟเฟกต์เสียงนะคะ แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะอ่ามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะนะคะ น้องบีดูตรงนี้นิดนึงดิ ตรงนี้ก็เป็นตัวช่องลมหลอกนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ช่องระบายความร้อนนะคะ มันน่าจะไม่หลอกหรอก มันน่าจะเป็นช่องลมจริงแหละนะ สีรถตัวนี้นะคะ เป็นสีขาวธรรมดานะคะ สีขาวปกติไม่ใช่ขาวมุกนะคะ มาที่ยางกันนะคะ ยางของเรานะคะ จะเป็น บี เอฟ Goodyear ไอ้ Goodrich นะคะ ก็คือเป็นยาง All Terrain ที่แบบว่า เออใช้สำหรับลุยจริงๆนะคะ เป็นลุยลุยจริงๆนะคะ หน้ายางของเรานะคะ ก็จะเป็นตัว สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด ล้ออลอยขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้คือทำให้ FORD โดยเฉพาะเลยนะคะ อ่ะ น้องบีดูปีกนกนิดนึงนะคะ ปีกนกของเราคือใหญ่จริงๆนะคะ แล้วโช้คแบบใหญ่จริงๆนะคะ แต่รถทำไมกลับมีความนุ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแข็งไปตามตัวโช้คนะคะ โช้คเป็นโช้คปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วเนาะ กล้องหน้ารถนะคะ กล้องด้านข้าง กล้องด้านหลัง ก็คือพูดง่ายๆว่าคันนี้กล้องรอบคันนะคะ ไม่ว่าคุณจะลุยในพื้นสูงพื้นต่ำพื้น โหลดเตี้ยยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณสามารถดูกล้องได้รอบคันเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันเตือนทุกสิ่งทุกอย่างและมีระบบเบรกออโต้คือทุกสิ่งที่สามารถเพิ่มขึ้นมาในรถกระบะได้นะคะ คันนี้มีครบหมดเลยนะคะอ่ะมาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ เจ้าสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ เราไม่ได้ติดเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ ไฟท้ายสวยมากนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนท่อนะคะจะเป็นท่อสองท่อหลังนะคะ อืม ท่อนะคะ ตัวนี้ใช้เล่นเอฟเฟกต์เสียงของตัวโหมดการขับขี่ด้วยนะคะโหมดการขับขี่เนี่ยก็จะเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนไปได้หลายโหมดนะคะ เพื่อเพิ่มเอฟเฟกต์นะคะ ที่เราจะใช้ขับขี่ของแต่ละพื้นที่นะคะ อย่างเช่นแบบลุยหรืออะไรอย่างเงี้ยเพิ่มความแบบเสียงให้เราเร้าใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นี่ไงกล้องมองหลังนะคะ built-in ในตัวโลโก้เลยนะคะ แล้วโลโก้ FORD รุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้วยนะ ไม่ใช่สีน้ำเงินนี่ได้ยินเสียงไหมสตาร์ทนะคะ นี่คือเสียงเอฟเฟกต์รถนะคะสตาร์ทเป็นอย่างนี้นะคะ เขากำลัง ตัวนี้เขากำลังทำอยู่นะคะ ที่เขากำลัง test ระบบก็คือ test ระบบ test เอ่อสตาร์ทรถด้วยมือถือนะคะ หรือระบบ FORD Pass นะคะ นี่สั่งพับกระจกนะคะ เขาทำผ่านมือถือหมดเลยนะคะ ทุกอย่างทำผ่านมือถือ แค่คุณมีโปรแกรม FORD Pass นะคะ ก็จะสามารถหารถได้ว่ารถเราจอดอยู่ที่ไหน รถเราขับไปไหนนะคะเอ่อสั่งงานเปิดแอร์เปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ได้อยู่กับตัวรถเนี่ย เราอยู่ต่างประเทศหรือว่าเราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะคะ warm เครื่องนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องเนี่ยได้ทำงานบ้างนะคะนั่นแหละค่ะ เป็นไงคะ ไปด้านหน้ากันน้องบีอีกทีนึง ก็
พี่พี่
โอ้ Raptor นะคะ โลโก้ตัวนี้นะสวยมากๆนะคะ นี่เป็นตัวนูนนะ Raptor เนี่ยเป็นตัวนูนนะคะ ฝาท้ายนะคะ ผ่อนแรง เห็นหนักๆอย่างนี้นะคะรถหนักๆอย่างนี้มือเดียว มือเดียวเพราะอะไรสปริง torsion bar ค่ะนะคะ ง่ายต่อการเปิดปิดนะคะ ถึงรถจะใหญ่แต่ฝาท้ายมีสปริงเบาค่ะนะคะ มาดูภายในกันบ้างค่ะ อ่ะ ดูภายในกันนิดนึงนะคะ ก็ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังดำตัดสีส้มนะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้ Raptor อยู่ด้านนี้นะคะ ปั๊ม Raptor อยู่ด้านนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่ที่บอกเมื่อกี้นะคะ four low four high นะคะ two low นะคะ โหมดการขับขี่หัวเกียร์นะคะ เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ อ่า หน้าจอมีขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ หน้าจอ ที เอฟ ที มีขนาด สิบ นิ้วนะคะ นี่ตัดสีส้มหมดเลย พวงมาลัยตัดสีส้มนะคะ
คือวางแก้ว
สวยๆกันไปเลยนะคะอ่ะที่วางแก้วนะคะ มาดูอีกนิดนึง นี่ค่ะ ตัวกุญแจของ Raptor นะคะ กุญแจของ Raptor จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตามันเหมือนกันเลยสองดอกนะคะอ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับก็ได้ชมคร่าวๆกันไปแล้วนะคะสำหรับตัว Raptor ของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เปิดตัวออกมาหรูหราหมาเห่าอลังการมากนะคะ ก็นี่ก็อยู่ในบ้านเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราพาส่งถึงมือเจ้าของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันหน้าวันหลังจะมารีวิวหรือว่าจะมาพาไปดูตัวไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวรอชมกันอีกทีนึงนะคะ สงสัยหรืออยากได้ข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง หก สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ห้า นะคะ ศูนย์ หก สอง หก สอง สาม เจ็ด แปด ห้า ห้า หรือทักข้อความตามที่เราลงในคลิปนี้เอาไว้เลยนะคะ วันนี้ไปกันแล้วนะคะ ไปกันแล้วค่ะ